สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว crypto ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็จะพาไปตะลุยฝั่งของ Taiko กันนะครับ มี quest เพิ่ม transaction กัน ถ้าใครเพิ่งเข้ามาตามนะครับ ก็ไปดูที่ playlist Taiko ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใน description ด้วยนะฮะก็มาเริ่มกันเลยนะครับว่าวันนี้จะพาไปทำอะไรบ้างนะฮะสำหรับตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว Mintpad นะครับที่มีให้เรา มิ้นเพิ่ม ถ้าใครเคยทำมาอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมิ้นต่อได้เลยนะฮะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวผม recap เร็วๆแล้วกันนะฮะเราจะต้องทำการ bridge ตัวเหรียญ ETH มาที่ฝั่งของ Taiko Jonia ก่อนนะครับ ถ้าต้องการรายละเอียดเต็มๆนะครับ ก็ไปดูตัว Taiko คลิปก่อนหน้านี้ได้นะฮะโอเค ถ้าเรา bridge มาแล้วเนาะเราก็จะมีค่าแก๊สฝั่งของ Taiko Jonia แล้วนะครับนี่ผมจะ switch blockchain ก่อนนะ แล้วก็กด switch network นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมิ้นได้ 1 อันนะครับต่อ account นะฮะ ก็กด start mint ธรรมดาได้เลยนะครับ ซึ่งผมมินไม่ได้แล้วนะครับ เพราะผมเพิ่งกดมินไปนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำให้ดู อันนี้ก็ง่ายๆเนาะ ก็กด start mint แล้วก็ confirm ที่ MetaMask ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับตัวหลักๆที่จะมีหลายอันหน่อยนะครับ ก็คือจะอยู่ใน Galxe นะครับ ในส่วนของ Galxe นะครับ ถ้าใครตามซีรีส์พวก airdrop ต่างๆ มาก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็วันนี้จะพาทำ step by step เลยแล้วกันนะครับลิงก์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใน description นะ จะได้มาที่หน้านี้ได้เลยนะครับสำหรับภารกิจแรกนะครับ ก็คือให้กด join Discord นะครับ ถ้าใครทำมาอยู่แล้วก็น่าจะจอยอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ ก็กด claim point อ่ะทีนี้ก็มา quest ที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นฝั่งของโซเชียลนะ กด follow Twitter นะฮะก็คลิกจากตรงนี้ไปเลยกด follow ไป อันนี้ก็ follow อีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น retweet มันจะเปิดมาตรงนี้นะครับ ก็กด repost ตรงนี้ได้นะครับ กด like พอเรากลับมาตรงนี้ก็กด refresh ดูนะครับ จากนั้นกด claim point ได้เลยนะครับ quest ที่ 3 นะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขา ก็กดคลิกที่เว็บนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ continue จริงๆก็ไม่ต้องทำอะไรนะฮะอันนี้ กลับมาที่หน้า quest นะครับ ก็ refresh ดู แล้วก็กด claim box นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนโหมดนิดนึงนะครับ จะคลิกเข้าไปที่ quest ตรงนี้เลยนะครับ ผมรู้สึกแบบนี้มันดูง่ายกว่า แล้วก็เราก็จะไล่ที่step มาตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ข้อนี้จะเป็น quiz นะครับ ให้เราเข้าไปดูข้อมูลเนาะ อันนี้ถ้าใครอยากอ่านก็ไปอ่านได้นะครับ ถ้าใครจะตามก็ตามมาได้เลยนะครับ กด start B นะครับ C C C แล้วก็ A นะครับ submit กด claim point ได้เลยนะครับ ก็มาที่ task ตัวต่อไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น visit เว็บไซต์นะครับ ก็กดคลิกไปได้เลย continue แล้วก็กลับมาที่ Galxe นะครับ กด refresh แล้วก็กด claim box นะครับ จากนั้นไปที่ task ตัวถัดไปนะครับ อันนี้จะเป็น quiz อีกแล้วนะครับ ก็ถ้าใครจะตามมาก็ลุยได้เลยนะครับ โอเค start ครับ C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  submit โอเค จากนั้น claim point ได้เลยนะครับ ไปที่ quest ถัดไปนะฮะ ตอนนี้เขาจะให้mint domain นะครับ หลักๆ แล้วก็จอยพวก social task ต่างๆก่อนนะครับ ก็กด follow ไป คลิกไปนะครับ อันนี้เป็น Discord อันนี้เป็น visit web ผมจะคลิกไว้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปไล่กดเอานะครับ follow follow Discord นะครับ กด accept invite ไป finish จากนั้นลองมาที่ verify ตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งที อันนี้ก็จะเป็นการ verify โอเค กลับมาที่ Galxe นะฮะ refresh ดู โอเค ทีนี้เราจะมาที่ตัว register domain นะครับ ก็คลิกไปได้เลย พอมาถึงหน้านี้นะครับ กด connect wallet มันจะให้ create smart wallet ด้วยนะครับ อันนี้ผมกด create ไปเลยนะครับ พอดีมันเป็น testnet อยู่นะครับ ก็เลยไม่ซีเรียสอะไรนะ แล้วก็เลือก normal EOA จากนั้นนะครับเราใส่ชื่อ domain ที่เราต้องการนะครับ เข้าไปในนี้ ถ้าได้นะครับมันจะขึ้น available ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกไปได้เลย ทีนี้ก็ใส่จำนวนปีนะฮะ อันนี้แล้วแต่นะ มันเป็น testnet อยู่แล้วนะครับ ใส่ 10 ปีไปเลย แล้วก็กด register นะครับ ยิ่งเราเลือกจำนวนปีเยอะเนี่ย ค่า fee มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ กด register นะฮะ อันนี้ผมเลือกเป็น primary แล้วกัน แล้วก็ confirm confirm โอเค เรียบร้อยนะครับ transaction success แล้ว ทีนี้นะครับ กลับมาที่ Galxe เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ refresh นะครับ ผ่านแล้วเราก็กด claim point ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นตัว quest สุดท้ายแล้วสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นการสร้าง wallet particle wallet นะครับ ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้ก็ทำตามที่เขาแนะนำได้เลยนะครับ ทีนี้เราต้อง join Discord ก่อนนะครับ กด follow Twitter accept invite ตรงนี้กด complete ไปนะครับ เลื่อนลงมา ติ๊กถูกนะครับ submit แล้วไป verify คลิกตรง Fire ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการ verify แล้วนะครับ พอกลับมาที่ Galxe นะครับลอง refresh ก็จะเหลืออันสุดท้ายนะครับที่เราต้องไปกดคลิกไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ให้กด follow ไปนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันจะให้ทำ step ที่2นะฮะกด connect ตรงนี้ ใส่อีเมล เดี๋ยวมันจะส่งโค้ดมาให้นะครับหรือว่าจะกด login ด้วย social login ต่างๆ ก็ได้นะผมใช้ Google นะ จากนั้นนะครับเราจะมิ้นตัว NFT ตัวนี้นะครับ ไม่เสียแก๊สอะไรนะครับตรงนี้ confirm โอเค mint NFT เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้มันจะใช้เวลานิดหนึ่งนะอาจจะเกือบ1นาทีนะฮะ ทีนี้เราจะส่งตัว NFT นี้ไปที่ Galxe Wallet ของเรานะครับ ที่เราใช้ MetaMask ที่เราเชื่อมไว้กับตัว Galxe นั่นเองนะครับ ก็ใส่ตัว wallet ของเราลงไปนะครับ ก็จริงๆ มันก็เป็นตัว MetaMask ที่เราใช้เนี่ยฮะ วางลงไปแล้วก็กด transfer นะครับ confirm โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คือ NFT ก็จะถูกส่งไปที่ตัว Galxe Wallet ของเราแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็น on chain นะอาจจะอยู่ใน chain ของ Polygon นะครับเขาส่งมาให้เรียบร้อยนะ ทีนี้ก็กลับมาที่ Galxe เนาะที่ Quest ของเรากด refresh นะครับ ตรงนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับ คือเราอาจจะต้องรอให้ Particle เมื่อกี้นะครับ ที่เราไปทำเนี่ยเขาส่ง NFT ไปก่อนมันถึงจะ verify ตรงนี้ผ่าน ถ้ายังไม่ได้ก็อาจจะรอแล้วก็ค่อยมา refresh แล้วก็ค่อยเก็บ point กันนะฮะ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีนะครับ แต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันเนาะโอเค ก็กดเคลมตัว point ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ Quest Taiko ล่าสุดนะครับ เราก็เก็บ point เป็นที่เรียบร้อยนะครับครบทุก Quest เลยนะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Taiko ล่าสุดนะครับ ที่เราต้องทำ quest กันมีใน Galxe แล้วก็ในส่วนของตัว Mintpad นะครับ ที่เราสามารถไปเพิ่ม transaction ได้เนาะถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับ Quest ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ